รอบนี้เป็นรอบรำวงนะฮะ แม่ยกแม่ย่าเอ้ยอย่าลืมมาคล้องมาลัยนะเด้อ โอ้ขออนุญาตยืนร้องเลยไม่ถนัดเท่าไหร่ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาเถอะนะสามชื่นที่อื่นละที่ไหนเมื่อไร มาลำคู่ใครน้องเจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแซงเขาใส่เสื้อลายเศร้าให้ขี้อายลำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเรามาลำจูจีและกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวมายืนหน้าเสียวมาคอยคู่ลำน้องคนละเป็นคนรูปหล่อบ้านมอแล้วเขาไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแกเลยทำหัวใจ ดอนพุธทั้งสุดโสภา พี่จ๋าแล้วมาลำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีละอย่าหนีหน้าไกล มาเถอะนะตามชื่นที่อื่นละที่ไหนเมื่อไร มาลำคู่กันน้องเจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเหล็กก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงก็ใส่เสื้อลายเศร้าให้ขี้อายลำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีแล้วมาลำจูจีและกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวแล้วมายืนหน้าเสียวมาคอยคู่รำ เอารอบต่อไปครับผมสวยก็จริงนะสาว <laughs> สวยจริงนะสาวเขาว่า อาจารย์ขอเอ็กโคให้หน่อยนะฮะ <laughs> เนี่ยสุดยอด อ้าวสวยก็จริงนะสาว ไป ขอบคุณอาจารย์องค์อาจมือแอคคอร์เดียนครับสุดยอดมาก สวยก็จริงนะสาว ขาวแล้วก็จริงนะน้อง แม้นมีทองจะให้เจ้าแต่ง ครั้นแล้วมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เพลินก็จริงนะน้อง ไผมองก็ว่างามสม คิ้วตอบก็ยังแขนคอกลม หางตาก็ชมเหมือนจะบาดใจชาย โอ้ นักร้องเบาหวานขึ้นนั่งก่อน อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วก็เป็นคู่สอน แม้นงามงอนบ่มีไผกอด สองแขนของอ้ายสิสอด กอดไว้บ่ให้ไผมากลอ หอมหลายแล้วก็แม่นแก้มนาง หอมต่างกับสาวอื่น หากได้กับน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามอง โซโล่ สวยก็จริงนะสาว ขาวแล้วก็จริงนะน้อง แม้นมีทองจะให้เจ้าแต่ง ครั้นแล้วมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เพลินแล้วก็จริงนะน้อง ไผมองก็ว่างามสม คิ้วตอบก็ยังแขนคอกลม หางตาก็ชมเหมือนจะบาดใจชาย อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วก็เป็นคู่สอน แม้นงามงอนบ่มีไผกอด สองแขนของอ้ายสิสอด กอดไว้บ่ให้ไผมากลอ แม่นแก้มนางหอมต่างกับสาวอื่น หากได้กับน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามอง โอ้ จำบ่ได้เลยนะครับ ขอแฟนนาคอยู่ไหนฮะ ช่วงนี้ ช่วง ฮะ สต็อปก่อน สต็อปเหรอ <laughs> บ่ครับ <laughs> ถ้าถ่ายคลิปอย่างเดียวผมอะ
ถ้าถ่ายคลิป อันนี้ก็ถ่ายได้เลยเด้ล่ะ
เออ เดี๋ยว
โทรศัพท์ถ่าย
จักแล้ว เดี๋ยวร้องเพลงกัน
ฮะ
ขอโทรศัพท์นะครับ
ไลฟ์สดอยู่
ฮะ
ไลฟ์สดอยู่ไหม
ว่าเปลี่ยนนั่นมาเป็นเปลี่ยน ผมสิสลับกันนะ เปลี่ยนจาก YouTube เนี่ย Facebook เนี่ย
บ่ บ่ บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง
เอาชั่วโมง
เดี๋ยวนะ ให้เอาอัน เอาแบงค์ก่อน
แล้วเธอจะทำอะไร
ร้องเพลงเก่าบ่ค่อยได้เด้อผมก็ได้
เพลง เอาต่อไปเอาเพลงหยัง สาวบ้านแจ้นี่ม่วนเถอะเด้
เดือนสามนกกระเว้ามันฮ้อง
เออ นี่ล่ะ
ความเร็วประมาณนี้เลยเนาะแม็กเนาะ
แม่นประมาณนี้
อันนี้คือ
รีเวิร์บมันยังมาอะไร
คือคนชอบ
พี่บิ๊ก ได้ครับ บอยพี่ยังรีเวิร์บมาแต่ไส
เดี๋ยวผมเอาออกกัน
เออ บงบงบงเลย
หาอ้ายก็น้ำไปรับ อาจารย์ไป
สัมภาษณ์มันชัดแล้วเนาะ สัมภาษณ์มันชัดแล้วเนาะ ใส่รีเวิร์บหลายโพด <laughs> ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ฟังไปเรื่อยๆ เด้อครับ แล้วแต่เพิ่นสิร้องเพลงหยังไงครับ ฟังครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่มีสคริปต์ เล่นไปเลยครับมื้อนี้ ตามสไตล์ของวัยรุ่นครับ วัยรุ่นวัยเกษียณ
วัยรุ่นครับ
ว้าย เอ็กโค
เอ็กโค บักแม็กกี้ไม่อยากได้ไรนะ
เอ้า มันจะเป็นเพลงเก่าเนาะ
จารย์แม็กบ่เล่นเองวะ
เออ
มันเล่นเองร้องเองเลยเนาะ
บิ๊กที่เป็นร้องวะ
ได้ครับ
เจ้าสิร้องติ
เอา รุดละบิ๊กรุดแล้ว